ยังพี่มาหา
เออเราเห็นอีหยังอ่ะ
เราเห็นโทรศัพท์
เออแม่น ตอนนี้โลกโซเชียลกำลังมาแรง
ห่วย
อิหยังวะ คือเฮ็ดยากเฮ็ดซ่าแท้วะ สแกนยากสแกนช้าแท้นี่
บังเฮ็ดหยังเดียวนี่
แอดมาหามาหาข่อยเรื่องหยังนี่นี่อะไรแล้ว
แม่นเฮ็ดอีหยังก็เดียวนี่ คือ
แม่น
พุดพุดโพโพพลิกความพลิกหงายอยู่หันซ้ายหันขวาอยู่
จังว่า เออ
โอ้ซุมื้อนี่บ่ธรรมดาเนาะ
บางกับเป็นคือกันวะ
โอ้ยก็สแกนอันนี้แหละจะบ่ได้อยู่ได้เช้าจักเทื่อหั่นเขาว่าหยังดิจิตอลพลเมืองน่ะพลเมืองนั่นเฮ็ดจังไดมันจังสิติดจังสิมันสิถูกเดี๋ยวมันจังสิได้นำเขานี่
ข่อยหันบ่เชื่อดอกว่าสิได้สำหรับข่อยหัน
แม่นบ่พี่มหา
ข่อยว่าแม่นแต่ได้ข่อยก็บ่เฮ็ดนะ
อืม
มันแม่นบ่พี่มหา เงินหมื่นพุ่นใด บ่จักได้นำเขาบ่
เจ้าก็เบิ่งบังทีล่ะ
เป็นจังได๋
อดหลับอดนอนจนหน้าตาดำคำเครียดเบิดแล้ว
ห่วย
ก็ยังบ่ผ่านก็ยังบ่ได้
บ่ทันผ่านอยู่บ่ มันได้ยากปานน่ะบ่เดียว
ว้ายได้ยากแท้ๆใด
พี่มหาบ่เฮ็ดซั่นบ่
บ่แต่ได้ข่อยก็บ่เฮ็ดข่อยย้านตาดำคือเรายกเหล้านี่ก่อน
ห่วย
จังค่อยว่ากัน พี่มหา โอ้ โอ้ยคือบาดคอคักแท้วะ มาแล้วมาแก้มแล้วนะ
บ่ครับแก้บ่เดี๋ยวครับ
เนาะ เออ
รอสักครู่แล้ว
จะเป็นพากันงมง่าย เพิ่นขี้ตัว กะเสือแท้ๆข่อยหันเห็นหลายคนแล้วผู้เฒ่าหันบ่ได้หลับบ่ได้นอน ตาดำคำเครียดตีหนึ่งตีสองก็ตื่นมาก็บ่เฮ็ดหยังตั้งแต่มากุมสแกนใบหน้าเจ้าของ วู้จะเป็นเพราะการงมง่ายข่อยบ่เฮ็ดเด็ดขาด เฮาบ่ลองบ่โทรศัพท์บังอยู่นี่สแกนไปยังเฮา
ใช่ว่าบ่รู้
ก็เราสิมาเฮาแล้วแล้ว
ลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งเนาะลองเบิ่งเนาะ
ลองลองเบิ่งเนาะ
ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้มานะ ข่อยก่อนนะ
ข่อยก่อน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 ข่อย
มามา ห่วยพี่มหาเดี๋ยวเราก็มานะโอ้ย
ข่อยสิได้แล้ว ข่อยข่อยสิได้แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยข่อยก่อนเจ้าเสื้อข่อยโลดเสื้อเสื้อข่อยโลดเดี๋ยวเดี๋ยวข่อย
ฮะ
เป็น <laughs> จังไดเดี๋ยวนี้
มีแต่เครื่องไม้บวกสีแดงบ่ผ่านจักเทื่อเว้ย
เป็นจังได
เฮ็ดจังเหี่ยวนี่
โทรศัพท์เจ้าบ่นี่ ข่อยว่าสิเอามาถ่ายรูปโทรศัพท์เจ้าถ่ายรูปงามเนาะ
ไผว่าบ่เฮ็ด
เงินตั้งหมื่น ข่อยก็อยากได้คือกัน
พันพื้อลาว
<laughs>